One more, yeah.
Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to.
อ่าก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมภูในช่องของ PHU Plays นะผมก็วันนี้นะผมเราอยู่เกม Minecraft หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะผมก็ผมใช้เวอร์ชันนี้เล่นเนาะเพราะว่าผมค่อนข้างจะแบบใช้เวอร์ชันนี้เล่นบ่อยนะเออประมาณนี้ก็ตอนนี้เราอยู่ใน Shader Pack บี เอส แอล นะผมสำหรับคนที่อยากเล่นก็ยังเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไว้มุมขวาบนจอแล้วกันนะผมท่านผู้ชมก็วันนี้นะผมเราจะมาสอนสร้างบ้านไม่ใช่เราผมนะผมผมจะมาสอนสร้างบ้านสไตล์ผมนะผมอ่าสำหรับคนที่น้องที่ขอมาเนาะเออท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าโอ้โหภาพพี่โอ้โหโคตรสวยเลยอะไรอย่างงี้เอออีกอย่างนึงนะผมสำหรับคนที่ขอว่าพี่แนะนำ mod ที่พี่เล่นหน่อยนะผมก็เดี๋ยวเอาไว้รอไว้ก่อนเนาะท่านผู้ชมนี่ตัวอะไรเอ่ยอะไรตัวอะไรนกนกนกยูงนะผมก็วันนี้นะผมผมก็จะมามาสอนวิธีการสร้างบ้านแบบผมนะผมหลังเล็กๆอะไรเงี้ยผมเพราะว่าสไตล์ผมเนี่ยเป็นคนชอบใช้พื้นที่เล็กๆให้คุ้มค่าไงเออเป็นคนแบบอะไรเงี้ยเออแบบยิ่งเล็กๆเรายิ่งชอบอะไรเงี้ยประมาณนี้ผมก็เดี๋ยวเรามาทำหาทำเลนะผมว่าเอ่อแถวไหนมันสวยนะผมอ่าอันนี้พื้นที่ตรงนี้อาจจะเล็กไปนะผมอ่าตรงนี้แล้วกันนะผมได้ละพื้นที่เล็กๆเนาะอืมเอาตรงนี้แล้วกันแถวนี้แหละนะผมท่านผู้ชมขออนุญาตต่อยต้นนี้เนาะอ๋ออ๋อว้าวนี่ก็คือผมลงมอดไว้เยอะมากนะผมท่านผู้ชมที่ไม่ต้องสนไม่ต้องสนใจนะผมว่าไอ้นั่นมันคืออะไรคือบล็อกมันไม่โหลดหรือว่ามันมันไม่มีภาพนั่นเองนะผมก็คือบล็อกมันไม่มันเสียมันเสียนี่แล้วก็มี mod นักล่านะผมเออประมาณนี้โอเคแล้วมาเริ่มสร้างบ้านกันแล้วผมปกติเนี่ยเวลาผมสร้างบ้านเนี่ยผมจะเน้นเป็นสร้างบ้านไม้เนาะเพราะมันจะค่อนข้างจะสวยใช่ไหมผมชอบไงเออนี่ปกติผมจะใช้เป็นไม้โอ๊กนะผม oak wood แล้วก็จะใช้เป็นแบบพวกไม้เนี่ยตกแต่งนะผมแต่จะไม่แบบไม่ใช้เป็นสีส้มนะเพราะมันไม่ค่อยไม่ค่อยสวยอันนี้ก็ไม่ค่อยใช้นะผม jungle wood ก็จะใช้เป็นพวกเนี่ยสามไม้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมก็ใช้เป็นของนี่ก่อนสีดำเนี่ยนะนี่ใช้ oak wood ด้วยอะปกติผมจะสร้างอย่างนี้นะผมท่านผู้ชมเดี๋ยวอืมวางไปเลยนะผมวางไปเลยกะอันนี้คือผมไม่ได้นับอะไรเลยนะผมกะแบบเพียวๆแบบกะไปเรื่อยเลยอะไรเงี้ยอืมอ่ะอ่ากว้างอีกหน่อยดิอืมนี่เห็นไหมท่านผู้ชมตรงถ้าเป็นแบบนี้ผมจะไม่ค่อยชอบนะเห็นไหมเห็นแคบๆอย่างนี้ผมไม่ค่อยชอบผมก็จะต่อยบล็อกออกไปแล้วจะทำการวางบล็อกนี้ทับเข้าไปอะไรประมาณนี้นะคือผมจะชอบทำแบบนี้นะผมไม่ค่อยชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมผมไม่ชอบที่แคบๆเห็นไหมอันนี้มันแคบไปอะไรประมาณนี้นะบมนี่เห็นไหมท่านผู้ชมโอเคแล้วผมก็จะเริ่มวางบล็อกของผมแล้วนะถ้าด้านนอกผมจะใช้เป็นบล็อกนี่เห็นไหมเนี่ยสไตล์ผม ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บคือผมจะวางปิดไปก่อนนี้นะแล้วผมก็จะมาดูอีกทีนึงว่าผมจะหันทางเปิดทางออกไปทางไหนนะผม เอ่อทางนี้ผมว่าทางนี้น่าจะดีนะผม บล็อกไม่สมดุลนะผมอ่าไม่เป็นไรนะผมเราแบบ เน้นแบบเรื่อยๆนะผม โอเคประมาณนี้ก่อนนะ แล้วผมก็ทำการต่อบล็อกขึ้น นี่อันนี้คือสไตล์ผมเลยนะผมเพียวล้วนๆเลย อืมประมาณนี้ นี่ อืม ประมาณนี้ได้หรือเปล่า อืมบล็อกนี้มันอันนี้ไม่ค่อยสวยตรงนี้นะ อาจจะปิดแต่เอาไว้แบบนี้ก่อนเห็นไหม แล้วก็ใส่ประตูนะครับผม อ่าเห็นไหม ประมาณนี้ โอเค ด้านข้างนะผม เดี๋ยวผมขอปิดอย่างนี้ก่อนนะผมจะได้แบบกะถูก ใครสงสัยหรือว่าผมสร้างสงสัยว่าผมสร้างอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้อีกทีนะผมท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหม ผมจะดูก่อนนะว่าตรงไหนมันมุมดีๆอะ อะไรอย่างเงี้ย ด้านหลัง อันนี้มันมุมทึบ เดี๋ยวเปิดอย่างนี้ไว้ อะไรมาทำนองนี้ แล้วกระจกนะผมผมจะใช้เป็นกระจกอันนี้ถ้าส่วนใหญ่นะผมชอบนี่กระจกแก้วอย่างเงี้ย แต่บางครั้งมันก็ไม่สวยนะผมเห็นไหมอันนี้ก็ไม่สวยเห็นไหมผมก็เลยแบบเออไม่ไม่สวยงั้นเราก็เปลี่ยนเป็น อันนี้กระจกแบบแผ่นนะผมเพจ นี่กระจกนี้เราก็จะเอาไปมองฝั่งนี้นะผมเห็นไหมอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมองแบบอย่างนี้เห็นไหมท่านผู้ชมโอเคก็ได้อยู่ ส่วนด้านในผมจะใช้เป็นบล็อกอันนี้สีนี้ คือมันแล้วแต่เรานะผมท่านผู้ชมว่าจะออกแบบอะไรแบบไหน นี่และส่วนในบ้านนี้ครับผมสามารถสร้างเป็นกลไกได้นะเหมือนเหมือนที่ท่านผู้ชมดูคลิปผมอะในในช่องอะเออผมก็ชอบทำเป็นกลไกเหมือนกันนะ อะไรเงี้ยเออเห็นไหม เออเห็นไหม ดูรอบๆนะผม เล็กๆแต่เพียวนะผมเล็กๆแต่ที่ที่ใช้ได้แล้วก็จะใช้เป็นเอ่อนี่นะผมนี่เป็นสีนี้เลย บันไดนะผมใช้ stair wood นะ แล้วสูตรของผมก็คือ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมไม่ติดหัวใช่ไหม ให้เราลองขยับขึ้นไปอีกนิดนึง อ่ะอะไรเงี้ยเห็นไหม เราจะได้ไม่ติดหัวนะผมจะได้กระโดดได้พอดีนะผมมันแล้วแต่นะผมว่าเราออกแบบออกแบบอีกทีนึงนะผม ผมก็ว่าลากออกมา ลากออกมา อันนี้แล้วแต่เรานะผมว่าเราจะวางวางแบบแบบไหนแต่ผมชอบวางแบบเนี้ย เออ ให้ดูเป็นแนวทางนะผม อืม อืม เราทำแบบเป็นแบบอ้อมอย่างนี้ อ้อมบ้านอย่างนี้ก็ได้นะผมท่านผู้ชม เอาทำไหนๆก็ทำแล้วทำเป็นอ้อมๆเลยแล้วกัน จะได้แบบมีพื้นที่แบบชั้นหลังคา ชั้นใต้หลังคาเนาะท่านผู้ชม นี่ นี่กระต๊อบ กระต๊อบกลางป่า นี่ เสียงหมาเห่า เสียงหมาเห่าก็มีนะเนี่ย ใช้ได้ อุ้ย อืม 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 นี่ ค่อยๆวางไป นี่ อืม อืม นี่ อย่างชอบเลยนะผมท่านผู้ชม เห็นไหม เห็นธรรมชาติไหม โอ้โห โคตรสวย อืม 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 อ่ะ ประมาณนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าสวยหรือยัง ที่จริงมันก็ได้แล้วนะผมประมาณนี้ แต่ผมจะทำชั้นด้านบนนี่ไงไว้ ผมจะเอาสูงอีกบล็อกหนึ่งแล้วกัน อืม อืม ตึ๊บ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ ท่านผู้ชมอย่าสงสัยนะว่าทำไมบางครั้งไมค์เบาบางครั้งไมค์ดัง เพราะว่าผมเวลาผมวางผมต้องแบบ <laughs> เฉียงเฉียงไมค์พูดอะเออ มันจะรู้สึกแบบ อืม อะไรอะไรเงี้ย มันจะติดหัวนิดนึง โอเค ประมาณนี้ ด้านในนี้ท่านผู้ชมจะเห็นเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ผมจะชอบวางแบบตกแต่งภายในด้วยอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยนี่อะไรเงี้ย อ่า ประมาณนี้ อันนี้ไม่ มันไม่เหมือนกันนะผมแล้วแต่เราออกแบบ โหสร้างบ้านจนพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะผมท่านผู้ชม อืม อืม ผมว่าสูงประมาณนี้ก็แน่พอนะ แล้วเราก็ทำการปิดนะผม ปิดด้านบน อย่างนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน เห็นไหม มันจะแบบสวยๆแบบพอดีพอดีนะผม น่ารักน่ารักหน่อย ประมาณนี้ แล้วเข้าไปในบ้านนะผม ปกติเวลาผมสร้างบ้านเนี่ย ผมจะชอบแบบเน้นแบบความมินิมอลเนาะ แบบไม่ค่อยอะไรมากไง เน้นอะไรเล็กๆง่ายๆนะผม ด้านหลังนี้ผมจะใส่เป็น ผมใช้เป็นแบบนี้ดีกว่า อ่า ไปไหนละ บานพับ เอ้ย มัน มันเป็นเสียดายเนาะ มันเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง เนาะ มันแบบ ไม่มี มัน มันไม่มีบานพับเหมือนแบบพวก สิบสี่ อะไรเงี้ยนะผู้ชม เสียดาย เสียดาย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องหาทางขึ้นก่อน เอ่อ เอาตรงนี้เอาเป็น อ่ะประมาณนี้ได้ไหม อะไรเงี้ยท่านผู้ชม เห็นไหม ผมชอบอะไรเงี้ย แล้วมันใช้เสร็จแล้วมันก็พับได้ไงเออเนี่ยโคตรเจ๋งเนี่ยผมชอบอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยทำนองนี้ เห็นไหม มันก็สวยไปอีกแบบนะท่านผู้ชม อืม ตรงนี้ผมจะใส่ปิดเอาไว้ แล้วผมจะทำเป็นอย่างนี้ สี่ช่องด้านบนนะใช่ไหมที่แบบ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใช้เวลานะผมท่านผู้ชมใช้สมาธิหน่อย อืมอุ๊ยจะมืดแล้วท่านผู้ชม กลางคืนนี้ต้องใช้ตะเกียงแลนเทิร์นนะผมตะเกียงอ้าวไม่มีอีกนะผมท่านผู้ชม โอ้เวอร์ชันนี้มันมันช่าง อันนี้คือผมก็สดๆเหมือนกันนะผมท่านผู้ชมไม่ได้แบบเตรียมอะไรมาก่อน อุ้ยแต่ก็สวยใช้ได้นะเนี่ยที่ผมเลือกเล่นเวอร์ชันนี้เพราะว่า mod ค่อนข้างจะเยอะนะผมท่านผู้ชม นี่ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาดู มุมไหนมันดีเนี่ย ไม่ไม่เฟี้ยว ไม่เฟี้ยว เดี๋ยวผมจะลองเอา เห็นไหมท่านผู้ชมผมบอกแล้วมันแล้วแต่เราออกแบบจริงๆนะ แล้วก็ map แผนที่ แผนที่แผนที่อยู่ไหนหนอ เอ็ม เอ พี map แผนที่ แล้วเราก็เอาแผนที่แปะตรงนี้นะผมท่านผู้ชมเห็นไหม มันก็ได้เป็นหน้าต่างอย่างเงี้ยเห็นไหม เออนี่เห็นไหม อันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถเราละนี่เห็นไหมประมาณนี้แล้วนอกนั้นก็อยู่ที่เราตกแต่งนะผมท่านผู้ชม อืม รูป นี่ จะใส่เป็นผมชอบทิวลิปนี่ อันนี้ค่อยใส่กันแล้วกันรูปเนี่ยทีหลัง นี่ อืมมันก็สวยอีกแบบนะท่านผู้ชมมันอยู่ที่เราอะเออ เน้นย้ำเป็น แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านรอบ นี่ นี่ นี่แล้วก็ นี่ โอเค อันนี้ไม่ต้องก็ได้ เอาไม่ได้ใช่ไหม อันเอาเนี่ย ไม่ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม โอ้โหเฟี้ยวจะตาย เอ๊ะ อ๋อ โอ้โหโคตรเท่ ด้านบนนี้เราจะทำเป็น โต๊ะ enchant นะ โอเคประมาณนี้มันจะไม่ติดหัวได้ไหมท่านผู้ชม โอเคประมาณนี้แล้วก็นี่ อืม รูป creeper นี่เห็นไหม รูปไหนสวย เออรูปนี้สวย อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเห็นไหม อันเล็กๆ แต่ดี เสียดายมันไม่มีตะเกียงเนาะผมก็จะปักไว้ตรง ตรงไหนที่มันปักได้ ตรงนี้ เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหมค่อนข้างจะสวยนะเออเห็นไหมเอออะไรประมาณเนี้ย เออก็ได้อยู่นะท่านผู้ชมเห็นไหมมุมนี้สวย พื้นไม้ค่อนข้างจะสวยนะผมว่าดีแล้วแหละ เดี๋ยวดูอีกนะมันมีอะไรยัดได้อีก อันนี้ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะผมก็คือมันสามารถทำอย่างนี้ได้เนาะ เห็นไหม อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ค่อยชอบ ผมก็ออกไป อ่า อย่างนี้ก็สวยนะผม แล้วแบบดึกๆนี่มันได้ได้ยินเสียงจักจั่นไงเออค่อนข้างจะเสียงแบบดี โอเคประมาณนี้นะผมเอาแค่นี้ก่อนเนาะผมว่ามันสวยแล้วนะที่จริงอ่ะแล้วก็ขึ้นมาชั้นสองใช่ไหมชั้นสองเนี่ยผมจะแบบปกติผมจะใส่เป็นโต๊ะ enchant นะ อ่า คือขึ้นปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ปิด นี่เอามา โต๊ะ enchant แล้วก็เราจะใส่เป็นหนังตู้หนังสือ โอ้ยเขาน้อยจัง แล้วก่อนนะ Enchant Table ให้มันลอยๆหน่อย อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ด้านบนแบบเป็นมันจะเป็นแนวแบบอะไรเงี้ย เออประมาณนี้ เห็นไหมเออสีมุมก็สวยนะท่านผู้ชมแหมใช้เสร็จ นี่เห็นไหม โอ้โห อันนี้แล้วแต่เราออกแบบจริงๆนะท่านผู้ชม อ๋อนี่มันก็ โอ้ก็ดึกแล้วนะผมท่านผู้ชมอ่ะเข้าบ้านก่อน แป๊บหลับ อ่าเช้าที่สดใสรอเราอยู่นะผม โอ้เห็นไหมท่านผู้ชม โอ้สวยนะเนี่ย เห็นไหม มันก็ดูกว้างๆหน่อยดูดีนะผมเห็นไหม แล้วก็แล้วแต่เราเราจะใส่นะผมว่าใส่อะไรอีก แล้วปกติด้านข้างบ้านเนี่ยผมจะทำเป็นแบบ สวนไงเออ นี่ผมจะชอบทำอย่างนี้อย่างชอบ นี่ ทำเป็นทางไว้ อ่าเราจะไม่ทำเยอะนะผมเดี๋ยวมันจะแบบ ไม่สวยเนาะ ปกติผมจะไม่ค่อยใช้ต้นใหญ่นะผมท่านผู้ชมมันจะดูแบบรกตาหน่อยนึง เนี่ยประมาณเนี้ย อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยท่านผู้ชม อืม เห็นไหมตรงนี้มันจะแหว่งๆใช่ไหมท่านผู้ชมผมก็จะทำการเติมเนื้อดินเข้าไป อะไรเงี้ยเห็นไหม แล้วผมก็เติมแท่นไม้ เข้าไปสามบล็อกอย่างเงี้ย เออประมาณนี้นะผู้ชมเห็นไหม เออประมาณนี้เห็นไหม มันเนาะก็ได้อยู่นะท่านผู้ชม แล้วก็ใส่เป็นอันนี้ นี่ มันเยอะไปทำอย่างนี้ก็ได้ อืมเห็นไหม ด้านข้างบ้านนี้ส่วนมากผมจะไปใส่เป็นคอกม้านะปกติโดยปกตินะ นี่ใส่เป็นรั้ว อุ้ย เห็นไหมผมจะใช้พื้นที่ไม่ค่อยเยอะนะ ประมาณนี้ เสียงอะไรอ่ะ แปลกดี แล้วผมก็ใส่เป็นประตูรั้ว นี่ อะไรเงี้ยนะผู้ชม อืม ข้างนี้ผมก็จะ ทำอะไรของผมมาแหละตืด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  อันนี้เราก็จะทำการปักท็อตอย่างนี้ อืม ใส่เรือใส่เรือ B O A T โบ๊ทเรือ B O A นี่เรือนี่หรือเรือขาว ไม่ขาวเท่าไหร่ อืม แล้วผมก็จะชอบ เฮ้ยมีม้าไหมเนี่ย นี่ไงม้า ม้าต้องเป็นม้าสี สีสีขาวนะผมปกติ โอ้พอดีเลยนี่ โอ้บังเอิญ มาลูกพ่อ นั่นแหละ ไอพ่อซะ เออนี่ท่านผู้ชม ถ้าผมจะไม่ใส่อ่านให้มันนะผมจะชอบทำอย่างนี้ เอาปักไว้แถวหน้าบ้านนี่แหละ เออตรงนี้แหละ มันเป็นการสุ่มนะผมสุ่มผมแล้วผมก็จะดึงมา อ่า เห็นไหมแล้วปล่อยมันเดินแถวหน้าบ้านนี่แหละ ส่วนตรงนี้ปกติมันต้องมีฟางข้าวนะผมท่านผู้ชม ใส่วัว ข้าววัว อะไรเงี้ยเลี้ยง จะไม่เลี้ยงเยอะนะผมมันจะดูแบบรกไปหน่อย แล้วก็ทำการทำเกษตรนะผมนิดหน่อยหน้านี้ นี่ ถ้าไม่ทำหน้านี้ก็ทำด้านข้างนะผม นี่ นี่แล้วแต่เรานะผมว่าปึ๊บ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 อย่างเงี้ย อ่าให้มันดูเขียวๆเหลืองๆมั่ง นี่ที่สำคัญนะผมรอบบ้านเราห้ามห้ามมีต้นพวกต้นหญ้าอะไรเยอะนะผมท่านผู้ชม อะไรเงี้ย เห็นไหม อันนี้มันจะน้อยไปแล้วก็เพิ่ม เพราะมันอยู่หลังบ้านไง อืม ทำการอัปเกรด ไม่ต้องเขียวหมดนะผมแล้วก็ใส่เป็นชูการ์เคนนะผมเป็นไม่ได้อะไรที่มาใส่ได้ก็ใส่ไปนะผมท่านผู้ชม อืม ประมาณนี้อย่าใส่เยอะนะผมมันจะดูรกไป แล้วก็มีนี่ เยอะไปนะผมสามอัน อืม ประมาณนี้ เอากระถางดอกไม้เล็กๆหน้าบ้าน ปลูกต้นป๊อปปี้ ไม่รู้ใส่ไว้ทำไมแต่ใส่ไว้งั้นแหละ ให้มันดูไม่ไม่ขาดอะไร อะไรเงี้ยแล้วแต่เรา แล้วก็ด้านหน้าบ้านอืม หน้าบ้านใส่อะไรอีก ด้านหลังนี้ที่มันเหลือนี่เราสามารถใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เรานะผมปลูกต้นไม้ก็ได้อะ อืม นี่หนึ่งต้น ถือว่าเป็นต้นไม้ที่หายากมากในแถวนี้นะผมท่านผู้ชมเพราะแถวนี้มันเป็นต้นต้นสูงหมดเลย นั่นคือผลมันคืออะไรอ่ะเต็มเลยนี่ นี่ผมประมาณนี้นะผมท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูในบ้านอีกทีนะผมท่านผู้ชม ใครใส่เป็นพรมก็ได้แล้วแต่นะครับผม นี่ในบ้าน อะไรเงี้ยท่านผู้ชม เห็นไหมทางขึ้นก็อย่างเงี้ยแล้วก็พับพับได้ อะไรเงี้ยท่านผู้ชมโอเคประมาณนี้นะผมท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมกดแชร์กด Subscribe เพื่อให้ช่องน้อยๆนี้เขาได้เติบโตไปนะครับผมโอเคประมาณนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับรับชมนะครับขอบคุณครับยังไงก็อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์เนอะโอเคประมาณนี้ไปละผม ลุบลุบอ้าวบั๊กเออนั่นแหละนี่นี่เห็นไหม สวยอยู่เด้อโอเคไปแล้วผมสวัสดีครับไปแล้ว